วงมีข่าวนี้เพราะพี่ให้ Dell Solution Tour 2014 เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมา Dell Corporation ประเทศไทย จัดงาน Dell Solution Tour 2014 งานแสดงเทคโนโลยีและโซลูชันทางด้าน IT ครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดแห่งปี ยกทัพโซลูชันสุดไฮเทคแบบครบวงจรมาจำลองกันให้เห็น เผย 4 ธีมหลักที่ตอบโจทย์การเพิ่มประสิทธิภาพด้าน IT เพื่อการแข่งขันและการเติบโตขององค์กรธุรกิจ ได้แก่ Transform Connect Inform และ Protect รวมถึงการฉลองวาระครบรอบ 30 ปีของ Dell พร้อมเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ 2 รุ่นในกลุ่ม Storage และ Networking เพื่อการเติบโตขององค์กรธุรกิจโดยเฉพาะ เราไปฟังสัมภาษณ์จากคุณอโนไทยเวทยากร กรรมการผู้จัดการและผู้จัดการทั่วไป ภาคพื้นอินโดจีน บริษัท Dell Corporation ประเทศไทยกันเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังอยู่ในงาน Dell Solution Tour 2014 นะครับ ซึ่งงาน Dell Solution Tour 2014 ชื่อตรงตัวเลยนะครับ เป็นงานแสดง Solution นะครับ แล้วก็เป็น IT เทคโนโลยีที่ครบวงจรนะครับ Dell Solution Tour นี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วนะครับ แล้วก็งาน Dell Solution Tour 2014 นี้เราก็ย่อส่วนลงมาเอาเทคโนโลยีที่แสดงในงาน Dell World ในปีที่ผ่านมานะครับ มานำแสดงในประเทศไทยโดยที่ปรับคอนเทนต์ปรับรูปแบบของงานให้มันเหมาะสมกับตลาดในบ้านเราด้วยนะครับ ซึ่งเราจะเน้นเป็น 4 ธีมหลักด้วยกัน ซึ่งก็เป็นธีมที่สำคัญนะครับในการที่ขับเคลื่อนระบบการบริหารจัดการ IT นะครับในองค์กรปัจจุบันเนี่ย สี่ธีมที่พูดถึงก็จะได้แก่ 1 T C I P เป็นตัวย่อนะครับ ตัวย่อตัวแรกเนี่ยตัว T มาจากคำว่า transform transform คือการยกระดับการทำงานในระบบคอมพิวเตอร์ขององค์กรนะครับ ให้สู่การทำงานยุคใหม่ผ่านทางระบบ Cloud Computing Technology 2 C นะครับคือการ connect นะครับเป็น solution ที่เกี่ยวกับเรื่องของการ connect เอาอุปกรณ์ที่เป็น mobility ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น mobile phone tablet นะครับเข้าสู่ข้อมูลขององค์กรผ่านทางช่องทางที่เป็นอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ 3 คือตัว I ย่อมาจากคำว่า inform นะครับ inform เนี่ยเป็นการบริหารจัดการข้อมูลนะครับ การที่จะเอาข้อมูลต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยมาวิเคราะห์ มาสังเคราะห์ มาประมวลผล เพื่อให้เกิดข้อมูลที่สำคัญในการตัดสินใจ และตัวที่ 4 ตัว P นะครับย่อมาจากคำว่า protect นะ protect คือการปกป้องข้อมูลขององค์กรเนี่ยจากภัยจากไซเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฮกเกอร์เรื่องของ security ต่างๆ ที่อาจจะเข้ามาทำให้ระบบเราเสียหายได้นะครับสรุป 4 ธีมหลักๆ เลยคือ T C I P Transform Connect Inform Protect นะครับ ในงานนี้นอกจากจะเป็นการแสดงเทคโนโลยีที่ครบวงจรแล้วเนี่ยเรายังมีการนำเอาเทคโนโลยีมาแสดงที่เป็น จับสัมผัสได้เห็นการใช้งานจริงด้วยนะครับ เราเรียกว่า Office Connect นะครับ นั่นคือเรื่องราวของเทคโนโลยีที่จะมานำเสนอในรูปแบบของ Solution ครบวงจรนะครับ แล้วก็มีในงานนี้งานเดียวนะครับ Dell Solution Tour 2014 ปีละครั้งเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าพลาดปีนี้แล้ว ก็ติดตามต่อไปในปีหน้านะครับ เราจะมีงานแบบนี้ดีๆ แบบนี้เนี่ยในเป็นประจำทุกปี